พระบ้านๆ ที่อยู่ในใจคนไทยนับล้าน สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ มาให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ ติดตามรับฟังกันได้เลย หากกล่าวถึงพระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ชื่อเดิม คูณ ฉัตรพลกรัง เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2466 ที่บ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เกิดในครอบครัวแบบชาวไร่ชนบททั่วไป เมื่ออายุประมาณ 6-7 ขวบ หลวงพ่อคูณได้เรียนหนังสือกับพระอาจารย์ฉาย และพระอาจารย์หน ซึ่งนอกจากภาษาไทยและภาษาขอมแล้ว ท่านยังได้เรียนวิชาอาคมสำหรับใช้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ จนกระทั่งอายุ 21 ปี หลวงพ่อคูณจึงได้อุปสมบทที่วัดถนนหักใหญ่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2487 ได้ฉายาว่า ปริสุทธโธ ผู้บริสุทธิ์ ต่อมาท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดง ที่เป็นพระนักปฏิบัติ ทางด้านขันธธุระและวิปัสสนา ที่วัดบ้านหนองโพ ตำบลสำนักตะขอ อำเภอด่านขุนทด ภายหลังจากหลวงพ่อแดง พาท่านไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อคง พุทธโร ซึ่งเป็นสหธรรมิก เพื่อเรียนเรื่องสติระลึกรู้ เพื่อให้ท่านรู้ทันอารมณ์ต่างๆ กระทั่งมีความรู้และชำนาญดีแล้ว จึงออกธุดงค์ โดยเริ่มจากจังหวัดนครราชสีมา ไปยังประเทศลาว ประเทศเขมร มุ่งสู่ป่าลึก สุดท้ายหลวงพ่อคูณก็ตัดสินใจกลับมาอยู่ที่วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด ท่านได้พัฒนาวัดและชุมชนอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระอุโบสถ สร้างกุฏิสงฆ์ ขุดสระน้ำ ซึ่งหลวงพ่อคูณนำชาวบ้านให้มาช่วยกันสร้าง ก่อนจะขยายออกไปยังสาธารณกุศลต่างๆนอกวัด เช่นการสร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล ให้ทุนการศึกษา ซึ่งเป็นการบำเพ็ญทานบารมี ตามท่านแนวทางที่หลวงพ่อคูณเคยกล่าวไว้หลายครั้งว่า เงินที่มาทำบุญกับกู กูจะไม่เก็บไว้ เขานำมาฝากกู กูนำไปทำบุญให้เขาต่อ เขาก็เอามาให้กูอีก มันก็หมุนเวียนไปอย่างนี้ การทำบุญทำทานจะต้องฝึก ยิ่งให้มันก็ยิ่งมา ถ้ากูเก็บไว้ เขาจะได้บุญอะไรเล่า และเขาก็ไม่เอามาให้กูต่อไป การทำบุญครั้งสำคัญที่หลวงพ่อคูณปลื้มปิติมาก คือทำบุญกับในหลวงรัชกาลที่ 9 วันที่ 11 มกราคม ปีพุทธศักราช 2538 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินมายังวัดบ้านไร่ เพื่อทรงนมัสการหลวงพ่อคูณ ทรงประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุลงบุษบกเหนือพระอุโบสถ และทรงรับเงินบริจาคจากหลวงพ่อคูณจำนวน 72 ล้านบาท ที่หลวงพ่อคูณถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระอัธยาศัย ในโอกาสที่ท่านมีอายุครบ 6 รอบ หากด้วยหลวงพ่อคูณมีเอกลักษณ์แบบพระบ้านๆที่เรียบง่ายสมถะ มักนั่งยองและมักพูดกูมึง ก่อนวันเสด็จพระราชดำเนิน จึงมีข้าราชการผู้ใหญ่ ลูกศิษย์และสื่อมวลชน สอบถามหลวงพ่อถึงการเตรียมตัวใช้ภาษาในการกราบบังคมทูลกับหลวงพ่อ ซึ่งท่านก็ตอบว่า จะยากอะไรไอ้หลาน ก็พูดว่าขอถวายพระพรพระมหาบพิตรสบายดีหรือ กูยังไม่เคยพูดสักที แต่ไม่ต้องหัดหรอกไอ้หลาน ถึงเวลามันก็เป็นไปเอง พูดอย่างไรท่านก็รู้ เรียกท่านคุณโยมอย่างนี้ก็ได้ ท่านสิว่าอะไร ไม่ว่าดอก คนไทยคือกัน พูดกันอย่างนี้ก็รู้เรื่องแล้ว อีกเรื่องที่ถือเป็นชื่อเสียงของหลวงพ่อ คือวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงในเรื่องของพุทธคุณ หลวงพ่อเริ่มทำวัตถุมงคลประมาณปีพุทธศักราช 2493 โดยใช้คาถาในการปลุกเสกว่า มะอาอุ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ พุทโธยานะ ซึ่งเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของชาวบ้านเรื่อยมา และโด่งดังในวงการพระเครื่องในปี 2536 เมื่อเกิดอุบัติภัยร้ายแรง2 ครั้ง พอผู้ที่รอดชีวิตต่างมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ โดยครั้งแรก เดือนพฤษภาคม ปี 2536 เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ ถนนพุทธมณฑลสาย 4 ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีผู้เสียชีวิต 200 ราย แต่นางสาวไพรัตน์ จีมขุนทศ ชาวอำเภอด่านขุนทด ตัดสินใจกำเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นสหกรณ์โดดจากชั้น 3 ของอาคารที่เพลิงไหม้ และเธอก็รอดชีวิต ส่วนอีกครั้ง คือวันที่ 13 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2536 ที่โรงแรมรอยัลพลาซ่าจังหวัดนครราชสีมา จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 137 ราย หลังเกิดเหตุ หลวงพ่อได้เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ สอบถามความคืบหน้า และอวยพรให้ผู้ที่ติดอยู่ภายในซากอาคาร สวดมนต์ให้แก่ผู้เสียชีวิต หลังจากนั้นไม่นานก็สามารถช่วยเหลือพนักงานของโรงแรมจำนวนหนึ่งออกมาได้ และพวกเขาทุกคนมีพระเครื่องของหลวงพ่ออยู่ที่คอ หากหลวงพ่อคูณก็เตือนย้ำอยู่เสมอว่า เมื่อมีพระเครื่องของกูติดตัว ให้ภาวนาพุทโธ ทำจิตให้เป็นสมาธิแน่วแน่ ละเว้นถ้อยคำด่าทอ ด่าพ่อแม่ตน และด่าพ่อแม่คนอื่น อย่าผิดสามีภรรยาผู้อื่น และให้สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน ไม่ว่าอยู่ที่ใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ บางเรื่องอาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล